เอาล่ะเด็กปั๊มทุกคนรู้นะวันนี้มันคือวันอะไร มันคือวันที่เราจะเปิดปั๊มน้ำมันใหม่ของเรา ซึ่งขอให้ทุกคนนั้นทำงานเต็มที่ เหมือนกูเป็นหัวหน้ากูยังเป็นหุ่นลูกน้องเขาอยู่เลยอีกอย่างนะกูไม่มีลูกน้องด้วยซ้ำกูมาทำงานคนเดียวใช่ไหม เอาล่ะเด็กปั๊มเด็กปั๊มเด็กปั๊มได้เวลาไปเติมน้ำมัน ถ้ามึงไม่เติมน้ำมันเดี๋ยวกูโบกให้แหลกเลยนะ เอาแล้วก็สวัสดีชาวหัวเราะเช่นเคยอยู่ในเกม Roblox New Map Gas Station อีกเช่นเคยคุณผู้ชมนะ ซึ่งไม่ใช่อีกเช่นเคยกูเพิ่งมาอัดครั้งแรกมายึดไม่ยึดหาย ซึ่งแบบนี้เป็นแบบแนวอะไรเป็นแบบแนว simulator เราต้องช่วยกันช่วยกันบริหารปั๊มน้ำมันโง่ๆนี้ที่อยู่ใจกลาง ซีกโลกแปซิฟิกคุณผู้ชมนะใจกลางซีกโลกแปซิฟิกยี่ไปแม่ง มันต้อง สมองมันต้องขนาดไหนมันถึงต้องอะไรวะ มันคิดยังไงมันถึงต้องมาตั้งปั๊มน้ำมันตรงเนี้ยมันจะมีลูกค้าหรือไม่ใช่ไหมเอ้ยแต่มันก็มีถนนอยู่นะมันอาจจะมีลูกค้าที่ผ่านไปมาก็ได้เอ้ยอาจจะขายดิบขายดีก็ได้นะผู้ชมนะอาจจะขายดิบขายดีก็ได้ เออทุกอย่างเป็นไปได้อยู่แล้วใช่ไหม พูดเหมือนมันจะเป็นไปได้ใช่ไหมซึ่งตอนนี้คนในเซิร์ฟเรามีกี่คนวะกูดูก่อน1 2 3 4 4 4คนนะผู้ชมนะมีอยู่4คนนะผู้ชมนะซึ่งแบบนี้ผมได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วค่อนข้างจะเป็นแบบที่สนุกมากเลยนะผู้ชมนะถ้าเล่นในคอมนี่ยิ่งสนุกเลยผู้ชมนะ ไม่สิเล่นกับเพื่อนนี่ยิ่งสนุกเลยในคอมหรือตัวในโทรศัพท์ไม่เกี่ยวนะผู้ชมนะสุดท้ายมันก็เป็นได้พี่ ไม่ไง กูพูดคำคมไม่เคยจะ perfect สักทีใช่ไหมโอเคตอนนี้ก็เริ่มเช้าเรียบร้อยนะผู้ชมนะตอนนี้ก็เริ่มเช้าเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวลูกค้ามันก็จะมานะผู้ชมนะซึ่งมันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่นะผู้ชมนะตอนนี้ค่าใช้จ่ายตอนนี้ก็ประมาณ23 บาทผู้ชมนะค่อนข้างจะ แพงค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะแพงซึ่งมันมีเรื่องของค่าไฟด้วยแหละผู้ชมนะเรื่องของค่าไฟอย่างนี้ผู้ชมนะเราสามารถปิดไฟเพื่อลดค่าใช้จ่ายได้ผู้ชมนะแล้วก็ปิดไปเลยนะผู้ชมนะ ปิดไปเถอะเปลืองไฟผู้ชมนะปิดไปเถอะเปลืองไฟและการแปลไทยในเกมนี้ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนะผู้ชมนะแม่งกระจอกเหมือนเดิมใช่ไหม แม่ง สวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับคุณลูกค้าเราพร้อมทำความดีต่อสังคมคุณต้องการน้ำมันกี่ลิตรเหรอครับคุณต้องการน้ำมันกี่ลิตรเราจะเติมให้ใช่ไหม ช่วงนี้ยิ่งแต่งเพลงใหม่ๆอยู่ด้วยต้องเอาทักษะการแต่งเพลงมา cast เกมเลยไอ้ชิบหาย ลูกค้าครับต้องการอะไรครับเอามันฝรั่งหนึ่งแท่งเอาอะไรอีกครับ มึงแค่เอาหมากฝรั่งหนึ่งแท่งเนี่ยนะ เดินทางมาตั้งไกลเพื่อมาซื้อหมากฝรั่งหนึ่งแท่ง เหมือนว่าหมากฝรั่งเขาจะออกรถใหม่นะผู้ชมนะเลยตรงอันนี้ซึ่งมันก็มีค่าพลังงานของเราด้วยนะเราไม่สามารถทำงาน24 ชั่วโมงเราต้องมีการพักอะไรบ้างแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะผู้ชมนะการพักในเกมนี้มันอะไรวะการพักในเกมนี้มันค่อนข้างจะไวนะผู้ชมนะแป๊บๆมันก็เต็มแล้วผู้ชมนะโอเคนะเข้าใจจะเข้าใจ <laughs> น่าจะเข้าใจเอ้ยวันนี้ลูกค้ากี่คนน่ะ2 คนโอเคน่าจะนั่นเขาน่าจะซื้อนะเขาน่าจะซื้อเพิ่มนะช่วงนะเขาน่าจะซื้ออะไรเยอะแยะเฮ้ยทำไมมึงไม่กวาดไม่ถูไอ้ชิบหายฮะเดี๋ยวร้านสกปรกขึ้นมาเดี๋ยวร้านสกปรกขึ้นมาลูกค้ามันไม่เข้าเลยเฮ้ย ไอ้หมายทำไมมึงไม่เช็ดทำไมมึงไม่ทำความสะอาดมึงไม่มีสิทธิ์มาเดินเล่นๆมึงก็แค่ ปฏิเสธมันคืออะไรผู้ชมนะ สถานีขยาย โอเคนะวันนี้เรามาเรียนกับคุณครูอัศจาพรคุณครูภาษาไทยนะครับ โอเคนะอันนี้อ่านว่าอะไรครับ สถานีขยาย แต่ว่าแปลไทยจริงๆต้องเรียกว่าอะไรครับ ขยายพื้นที่หรือไม่ก็ขยายสถานี เข้าใจน่าจะเข้าใจนะ น่าจะเข้าใจนะ <laughs> น่าจะเข้าใจนะยี่บ่ายเฮ้ยมึงไม่กวาดไม่ถูไว้ยี่บ่ายฮะมึงขี้เกียจมึงขี้เกียจตัวไปขนมึงขี้เกียจตัวไปขนแค่เช็ดถูเช็ดถูมันยังทำไม่ได้แล้วมึงจะทำอะไรได้ยี่บ่ายฮะ ถ้าแค่นี้แกถ้าแค่นี้แกทำไม่ได้โตไปมึงจะทำอะไรยี่บ่ายอะไรเนี่ย no selling today แล้วนี่ทำอะไร แล้วนี่เราทำอะไรฮะ ทำอะไรวะกูยังไม่รู้เลยกูคิดไม่ออกยี่บ่ายกูคิดมุกไม่ออกกูคิดมุกไม่ออกยี่บ่าย กูคิดมุกไม่ออก แม่งทำไมมีแต่คนอยากเป็นเด็กปั๊มไว้ใช่ไหมฮะมาไม่เป็นเด็กปั๊มเก่งครับผมแล้วผู้ชมนะโอเคเงินประจำวันผมออกเรียบร้อยประมาณ5 บาทผู้ชมนะเฮ้ย5 บาทเลยเหรออุ้ย เฮ้ยค่าจ้างอันแสนแพง ว้าว แม่งมีแคชเชียร์2 คนแม่งมีแค่แคชเชียร์2 คนกลัว แล้วว่ากลัว เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรยี่บ่ายกูสมองกูก็กลัวที่จะถูกทำลายเลยยี่บ่าย สมองกูมันเบลอยี่บ่าย ต้องฝึกต้อง cast เกมอีกนานเลยผู้ชมนะต้อง cast เกมอีกนานถึงมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะผู้ชมนะโอเคน่าจะเข้าใจกันดีนะผู้ชมนะ ที่จริงผมก็ไม่ได้ cast เกมนานด้วยแหละส่วนหนึ่งผู้ชมนะผมไม่ได้ cast เกมนานด้วยส่วนหนึ่ง เลยทำให้ฝีมือมันตกลงไป นิดนึงจริงๆนะนี่ กูไปอัปเกรดเชื่อวะ กูไม่ได้จะอัปเกรดที่นี่ ชิบหายแล้วเพื่อนต้องลุมกระทืบกูแน่นอนเอาภาษีประชาชนไปใช้ในทางที่ผิดชิบหายอย่างเดียวไม่ใช่ไหมชิบหายอย่างเดียว ชิบหายอย่างเดียว ชิบหายอย่างเดียวชิบหายเหมือนมีแล้วกูจะโดนเตะผู้ชมนะมันมีการโหวตเตะด้วยนะผู้ชมนะมันมีการโหวตเตะเหมือน ถ้ามีใครที่สร้างแต่ปัญหาเราก็สามารถเตะเขาออกไปได้ผู้ชมนะเหมือนกูอะเหมือนกูแล้วคนหนึ่งที่สร้างแต่ปัญหาซึ่งมันมีระบบเลเวลด้วยนะแต่เลเวลนี่ไม่ค่อยช่วยเราหรอกผู้ชมนะแค่เป็นยศว่าเราทำงานเก่งแค่ไหนผู้ชมนะ ซึ่งก็ประมาณนี้คุณผู้ชมนะเสบียงเลเวล5เสบียงเลเวล5ผู้เติมน้ำมันเลเวล7แล้วก็พาลงเลเวล7นะผู้ชมนะไม่โคตรโหดผู้ชมนะไม่โคตรโหดกูบอกเลยว่ามีประสบการณ์อย่างโชกโชนในการเป็นเด็กปั๊มเนี่ยผู้ชมนะบอกเลยว่าเด็กปั๊มที่ไหนมีบอกเลยว่าปั๊มน้ำมันที่ไหนมีผม ที่นั่นมีความเจริญ ได้กลิ่นไหมผู้ชมนะได้กลิ่นไหมได้กลิ่นความเจริญไหม กูไม่ได้กลิ่นความยากจนไหวใช่ไหม ไม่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 ใช่แน่นอน เอ้ยรอบนี้ได้กลิ่นที่ต่างกันไป กลิ่นความล้มเหลวใช่ไหม เชี่ยกูเริ่มปัญญาอ่อนขึ้นทุกวันทุกวันแล้วใช่ไหม เฮ้ยมึงเติมน้ำมันให้ลูกค้าคนนี้ยังว้าว ว้าว โอเค อันนี้เป็นรายงานธุรกิจในวันนี้คุณผู้ชมนะ ซึ่งบอกเลยว่าค่าไฟฟ้านี้เสียไป5บาท แล้วก็ค่าคอมมิชชั่น ค่าคอมมิชชั่น อะไรอะไรค่าคอมมิชชั่นวะ อะไรวะแบ็กซีน แบ็กซีน แบ็กซีนประมาณ32บาท ว้าว การบำรุงรักษา72บาท ว้าว แล้วก็ผลิตภัณฑ์3 35บาท โอเค แล้วก็เช่าประมาณ 0.2 แล้วก็เช่าประมาณ 0.0 บาท โอเค ร้านนี้ไม่ได้เช่ามาผู้ชมนะ ร้านนี้ไม่ได้เช่ามาสบายหายห่วงได้ผู้ชมนะ แล้วก็ค่าจ้าง แล้วก็ค่าจ้าง แล้วก็ค่าจ้างนี่ประมาณ26บาทค่อนข้างจะแพงมากเลยนะผู้ชมนะแต่ว่าไอ้ค่าคอมมิชชั่นนี่มันคือเชี่ยวะฮะ ค่าคอมมิชชั่นนี่มันคือเชี่ยวะ แม่งเจ้านายกูเอาไปช้อปปิ้งใช่ไหม <laughs> เจ้านายกูไปช้อปปิ้งเฮ้ยเพื่อนเจ้านายเราเอาไปช้อปปิ้งเฮ้ยมึงจะซื้อเชี่ยอะไรนักหนาวะใช่ไหม มึงจะซื้อเชี่ยอะไรนักหนาวะเอ้ยเอ้ยลืมปิดอันนี้ลืมปิดอันนี้ผู้ชมนะลืมปิดค่าไฟ มันเปลืองค่าไฟผู้ชมนะมันเปลืองค่าไฟมันเปลืองค่าไฟ เปลืองค่าไฟใช่ไหม เปลืองค่าไฟใช่ไหมใช่ไหมเปลืองค่าไฟอ่ะค่าไฟยิ่งแพงอยู่ช่วงนี้ใช่ไหมรัฐบาลยิ่งเออไม่วิจารณ์ไม่ว่าไม่วิมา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 เดี๋ยวนี้เดี๋ยวกูเกิดเรื่องไป สวัสดีเพื่อนฮะสวัสดีเพื่อน หน้านายเขียวมากเลยนะเพื่อนนี่ เดี๋ยวปกติ The Hulk ปกติ The Hulk นี่มันต้องอันนี้ไม่ใช่หรอปกติ The Hulk นี่มันต้องไปอยู่กลุ่มอเวนเจอร์ไม่ใช่หรออันนี้ก็เป็นกลุ่มอเวนเจอร์นะผู้ชมนะกลุ่มอเวนเจอร์พิทักษ์ปั๊มนะผู้ชมนะ เอ้ยเพื่อนไม่มีงานให้มึงทำแล้วใช่ไหมไว้ไว้กูแย่งงานไปดิ เทโมงเทโมเทโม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  กูเกือบซื้อไปแล้วใช่ไหม กูเกือบซื้อไปแล้วกูว่ากูจะกดนั่งได้ใช่ไหมกูว่ากูจะกดนั่งแต่กูลืมไปมันไม่มีปุ่มให้กดนั่งมันต้องวิ่งชนอย่างเดียว กูเกือบซื้ออะไรวะกูเกือบซื้อเชี่ยวะ ซื้อจานร้อนอะไรคือจานร้อนใช่ไหมแม่งการแปลไทยภาษาแม่งการแปลไทยภาษาไทยในแบบนี้แม่งไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆว่ะใช่ไหม หมดแล้วผู้ชมนะอย่าใช้ Google Translate ทำงานผู้ชมนะอย่าใช้ Google Translate ทำงานไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบนี้แหละผู้ชมนะ แม่งปิดไฟประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยผู้ชมนะ แต่ว่านะ เหมือนกูจะล้มละลายผู้ชมนะเหมือนกูจะล้มละลายถ้าเรายังไม่สามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจในวันเดียวหลังจากในวันเดียวได้หลังจากนี้เราจะล้มละลายผู้ชมนะแล้วก็ over ไป game over ไปผู้ชมนะ ซึ่งเหมือนว่าผมต้องช่วยซะแล้วแหละผู้ชมนะผมต้องช่วยอะไรซะแล้วผมต้องช่วยเรื่องค่าน้ำมันค่าน้ำมัน กี่บาทดีว่ากี่บาทดีว่ากี่บาทดีว่า ชื่อเราต้องจ่ายค่าน้ำมันถ้าเราสามารถจ่ายค่าน้ำมันเองได้ผู้ชมนะเราสามารถจ่ายค่าน้ำมันเองได้ <laughs> เราสามารถจ่ายค่าน้ำมันเองได้ผู้ชมนะถ้าเรามีเงินมากพอในติดตัว จะ เติมน้ำมันโอเค level up level up level up กลายเป็นนักเติมน้ำมันมืออาชีพไม่มีระดับมืออาชีพเลยเหรอใช่ไหม ไอ้เพื่อนนายจัดการเรื่องการเติมน้ำมันไปนะเราจัดการเรื่องการถูไถนะเพื่อนโอเคนะ โอเคก็สมควรเก็บแล้วใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำนี้ เดี๋ยวกันนะกูปิดคลิปเร็วเกินนะกูปิดคลิปเร็วเกินกูปิดคลิปเร็วเกินกูต้องอธิบายอะไรสักอย่างกูต้องอธิบายอะไรสักอย่าง กูต้องอธิบายอะไรสักอย่างอะไรสักอย่างนี่แหละสวัสดีครับบ๊ายบายผู้ชมนะ